ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป
เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 22 ถึง 24 คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิม ซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไป เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 22 ถึง 24 คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิม ซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไป และให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง มัทธิว 12 ข้อ 43 ถึง 45 เมื่อผีโสโครกออกจากใครแล้วมันก็ท่องเที่ยวไปในที่กันดารน้ำเพื่อแสวงหาที่หยุดพัก แต่เมื่อไม่พบมันจึงกล่าวว่า ข้าจะกลับไปที่บ้านของข้าที่ข้าจากมานั้น และเมื่อมาถึงก็พบว่าบ้านนั้นว่าง ถูกปัดกวาดและจัดเป็นระเบียบ มันจึงไปพาผีอื่นอีก7ตัวที่ร้ายกว่าตัวมันเองเข้าไปที่อาศัยอยู่นั้น แล้วในที่สุดคนนั้นก็ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายกว่าตอนแรก คนในยุคชั่วร้ายนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น โรมบทที่ 12 ข้อ 2 อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วพระนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ยากอบบทที่ 1 ข้อ 21 ถึง 23 เพราะฉะนั้นจงกำจัดความโสมมทุกอย่างและความชั่วที่มีอยู่ดาษดื่น และด้วยใจที่สุภาพอ่อนโยนจงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้น ซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของพวกท่านให้รอดได้ แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง เพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะ และไม่ใช่ผู้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงา
วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าระวังผีโสโครกนะคะเราจะระวังยังไงไม่ให้มันกลับมาอีกในพระวจนะคำของพระเจ้าก็บอกกับเราชัดเจนใช่ไหมคะในมัทธิวบทที่12ข้อ44ถึง45ข้าจะกลับไปยังเรือนของข้าที่ข้าได้ออกมานั้นและเมื่อมาถึงก็เห็นเรือนนั้นว่างกวาดและตกแต่งไว้แล้วมันจึงไปรับเอาผีอีก7ผีร้ายกว่ามันเอง แล้วเข้าไปอาศัยที่นั่นและในที่สุดคนนั้นก็ตกที่นั่งร้ายกว่าตอนแรกเมื่อเรามีชีวิตที่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพระคำของพระเจ้าก็เตือนเรา ว่าให้ระวังไอ้ผีบรรพบุรุษหรือว่าผีที่เคยเกาะเคยอยู่เคยรบกวนเรามันจะกลับมาอีกครั้งไม่ใช่เรื่องมโน แต่เป็นเรื่องจริงถ้าพระวจนะคำของพระเจ้าตรัสขอให้เราที่จะเชื่อแล้วก็ให้ระวังให้ดีทุกคนนั่นแหละค่ะในพระคำของพระเจ้าเตือนเราบอกว่าเมื่อเราต้อนรับพระเยซูบ้านของเราก็จะสะอาดเมื่อเราต้อนรับพระเจ้าเข้าไปในชีวิตจิตวิญญาณของเราชีวิตของเราก็เป็นพระวิหารของพระเจ้าเป็นบ้านของพระเจ้าที่สะอาดอย่าลืมนะคะเมื่อก่อนที่เรายังไม่รู้จักกับพระเจ้าเราเคยไปผูกพันกับผีเราเคยเอาผีเราเคยให้เกียรติผีเราก็ไหว้ผีเราก็เป็นเพื่อนกับผีอยู่กับผีกินกับผีจนเราแยกไม่ออกว่าเป็นคนหรือเป็นผีและเมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าเราถึงทราบความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยถูกเบียดเบียนด้วยวิญญาณชั่วในหนังสือกิจการบทที่10ข้อ38พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะทำลายกิจการของมารซาตานที่เบียดเบียนมนุษย์ถ้าเราเป็นมนุษย์มันมีวิญญาณพวกผีโสโครกผีต่างๆนานานั่นแหละจะเข้ามาเบียดเบียนมนุษย์ไม่เพียงแต่พระเยซูเข้ามาไถ่บาปมนุษย์นะคะมาตายเพื่อที่จะชำระบาปมนุษย์แต่พระองค์เสด็จเข้ามาเพื่อที่จะไล่ล่าผีด้วยทำลายกิจกรรมกิจการของผีมารซาตานเพราะฉะนั้นในเอเฟซัสจึงบอกเราในบทที่4ข้อ22ถึง24ท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่านซึ่งคู่กับวิถีชีวิตเดิมนั้นเสีย อันจะเสื่อมเสียไปสู่ความตายตามตัณหาอันเป็นที่หลอกลวง และจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่และให้ท่านสวมสภาพใหม่ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรม ในพระคำของพระเจ้าเตือนเราชีวิตเก่าก็คือชีวิตที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับวิญญาณต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ นะถ้าจะพูดตรงๆมันมีผีโสโครกมันมีวิญญาณชั่วมันมีโอ้ถ้าเราจะเอ่ยชื่อเยอะแยะนะคะ มันก็จะอยู่กับเราตั้งแต่เราเกิดมา แต่เมื่อเรากลับใจใหม่มาหาพระเจ้าเราก็กลายเป็นภาชนะของพระเจ้าเป็นบ้านที่กวาดสะอาดเป็นที่ที่ประทับอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตใหม่มีคริสเตียนเท่านั้นที่เข้าใจหลักการนี้ที่รู้ความจริงในเรื่องนี้ว่ามีผีถูกขับออกจากผู้คนรวมทั้งตัวเราด้วยชีวิตเก่าคำสาปเก่าๆผีตัวเก่าๆที่เคยอยู่กับพงพันธุ์ของเราแล้วเมื่อเราต้อนรับพระเยซูบ้านของเราสะอาด ชีวิตของเราก็เป็นชีวิตใหม่แต่เราต้องรู้นะคะว่าวิญญาณพวกนี้มันก็จะออกไป มันก็จะถูกขับออกไป เมื่อมันถูกขับออกไปฉันเคยมีประสบการณ์นะคะเวลาฉันขับผีออกแล้วก็ไล่ผีออกไปทั้งจากคนทั้งจากบริเวณแล้วผีมันมาบอกว่าฉันไม่มีที่อยู่ฉันก็บอกมันว่าจะมาอยู่กับคนไม่ได้เพราะแกเป็นผีที่ของแกก็คือที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ก็คือบึงไฟนรกเราต้องปฏิเสธเราต้องขับผีออกไม่งั้นนะคะผีอยู่ที่ไหนเราก็จะอยู่ที่นั่นเมื่อเราจากโลกนี้ไปมันจะพาเราลงนรกนี่คือสาเหตุที่เราไม่เอาผีนี่คือสาเหตุที่เราต้องปฏิเสธสิ่งสารพัดเก่าๆต้องล่วงไปนี่แน่จะกลายเป็นสิ่งใหม่2โครินธ์บทที่5ข้อที่17เราไม่ต้องสับสนเรื่องนี้เลยบางคนสับสนไม่รู้ว่าตัวเก่าตัวใหม่คืออะไรไม่ใช่สิ่งที่ลึกลับอะไรเลยถ้าเราฟังพระวจนะตรงไปตรงมามีอะไรมากกว่าก็คือมีผีนี่แหละมันชอบมาอาศัยมันชอบบ้านที่สะอาดแต่ไม่มีพระคริสต์ขับมันออกไปจริงแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถชนะผีได้ก็คือชีวิตของคนคนนั้นจะต้องสวมสภาพใหม่บังเกิดใหม่มีพระคำของพระเจ้ารักษาความเชื่อมีพระเยซูคริสต์มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่ในชีวิตของคนคนนั้น ทำไมเราต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตเมื่อเราติดตามพระเจ้าเมื่อเรามีพระเจ้าการระมัดระวังของเราคือการที่เราต้องสนใจใส่ใจชีวิตใหม่ต้องมีกฎแทนที่เมื่อขับผีออกไปแล้ว มันก็ออกจริงๆนะคะพระเยซูตรัสว่าเมื่อผีร้ายออกจากใครสักคนมันจะไปยังที่กันดารน้ำเพื่อจะหยุดพักและเมื่อมันไม่พบที่นั่นและมันกลับมาใช่ไหมมันจะกล่าวว่าข้าจะกลับไปยังเรือนของข้ามันเคยอยู่กับเรามันก็ต้องกลับมาดูอีกว่ามันจะอยากจะกลับมาอยู่เพราะฉะนั้นเรานี่เป็นเรือนร่างของพระเจ้าไปแล้วถ้าเรารู้ว่าเราเป็นของพระเจ้าเราต้องเข้าใจนะคะว่ามันจะมีเจ้ากรรมนายเวรเขาพูดภาษาบ้านๆมันจะกลับมาอีกมาใช้ร่างของเรามาใช้ชีวิตของเราวันนี้เราต้องตระหนักข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ว่าอย่าให้ผีโสโครกกลับมาอีกอย่าให้ผีตัวเก่ากลับมาอีกอย่าให้วิญญาณชั่วกลับมาในชีวิตของเรามันไม่เกี่ยวกับศาสนา มันเกี่ยวกับผีและเกี่ยวข้องกับพระเจ้าว่าเราจะให้ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าหรือเป็นของผีแค่นั้น ถ้ามีผีอยู่เราก็อยู่กับผีเราก็เป็นเพื่อนผีเราก็ถูกผีชักนำเราทุกวันเราก็ตกเป็นเหยื่อเป็นทาสเราก็ถูกกระทำเพราะว่าผีเบียดเบียนนะคะและขึ้นชื่อว่าผีเนี่ยต้องเข้าใจนะคะเป็นวิญญาณลักฆ่าและทำลาย เราไม่ได้อยู่ในที่ปลอดภัยเลย ไม่รู้แต่ละวี่แต่ละวันมันจะผลักดันเราไปทำอะไรบ้างผลักดันเราไปทำแต่ความบาปความชั่ว ผลักดันเราให้อยู่ในแต่คำสาปผลักดันเราให้คิดสกปรกโสโครกเขาเรียกว่าวิญญาณโสโครกเพราะฉะนั้นมารซาตานมันชอบบ้านที่กวาดสะอาดมันจะกลับมาแน่นอนในพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งบอกว่ามารซาตานดุจสิงห์คำรามวนวนเวียนเวียนตราบใดที่ยังพระเจ้ายังไม่ได้เก็บมันไปที่ที่มันควรจะอยู่ก็คือบึงไฟนรกมันก็ยังอยู่ในโลกนี้วนวนเวียนเวียนอยู่ทำไมเราต้องขับผีอยู่ตลอดเวลาทำไมเราต้องรักษาความเชื่ออยู่ตลอดเวลาเราต้องมีกฎแทนที่ก็คือมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แทนมีพระเยซูคริสต์อยู่นั่งในบัลลังก์ใจของเราไม่ใช่ตัวเราเพราะถ้าตัวเรานั่งมารซาตานไม่ได้กลัวนะคะถ้าเราเป็นคนเนื้อหนังเป็นคนที่ไม่กลับใจเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ไม่ได้สนใจพระคำของพระเจ้าไม่ได้สนใจการที่จะเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแน่นอนมารซาตานไม่กลัวคริสเตียนเนื้อหนังมันจะเข้ามาที่บ้านหลังเดิมมันแน่นอนจำสิ่งที่พระเยซูเตือนไว้แค่นั้นแหละมัทธิวบทที่12ข้อ44และ45ข้าจะกลับไปยังเรือนของข้าที่ข้าได้ออกมานั้นที่มันออกมาไม่ใช่ว่ามันอยากออกนะคะแต่คนคนนั้นมีพระคริสต์เข้าไปในชีวิตและก็คนคนนั้นที่มันจะกลับมาดูอีกว่าคนคนนั้นยังเชื่อพระเจ้าอยู่หรือเปล่ายังเอาจริงเอาจังอยู่ไหมยังกลับใจไหมหรือไปเล่นกับบาปหรือทำบาปทำชั่วโอเคถ้ากลับมาไม่เห็นพระเยซูอยู่ในบ้านของคนคนนั้นเพราะคนคนนั้นไม่เอาพระเจ้าจริงจังและก็ตัดสินใจจะดำเนินชีวิตแบบเก่าใช้ชีวิตเก่าไม่รักษาความเชื่อไม่มีพระคำในการดำเนินชีวิตไม่เชื่อฟังผีจะกลับมาอีกแล้วมันก็จะไม่มาตัวเดียวด้วยและเมื่อมาถึงก็เห็นเรือนนั้นว่างกวาดและตกแต่งไว้แล้วมันจึงไปรับเอาผีอื่นอีก7ผีร้ายกว่ามันอีกแล้วก็เข้าไปอาศัยที่คนนั้นและในที่สุดคนคนนั้นก็ตกที่นั่งร้ายกว่าตอนแรกนี่คือทำไมพระเยซูจะต้องมาไล่ล่าผีออกจากคนขับผีออกจากคนและก็ให้เราที่จะรักษาพื้นที่ของเราด้วยอย่าให้ผีกลับมาได้อย่าให้ความเชื่อของเราอับปางนั่นเองอย่าให้เรามีชีวิตแต่เชื่อพระเจ้าแต่ปากแต่เราจะต้องดำเนินชีวิตตามพระวจนะเราต้องให้พระคำของพระเจ้าเป็นใหญ่เราต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเจ้าบ้านและเราเองตามพระเจ้าไปเขาเรียกว่ากฎแทนที่ไม่ใช่ตัวเราเป็นใหญ่นะคะต้องพระเจ้าเป็นใหญ่นี่คือบางสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจ เราจึงได้ยินข่าวว่าคนนั้นเคยเชื่อคนนั้นเคยติดตามพระเจ้าเคยรักพระเจ้าเคยรับใช้แต่เดี๋ยวนี้ผีเข้าแล้วผีตัวเดียวไม่พอมันมาอีก7รวมเป็น8หนักกว่าเดิมเคยชั่วอย่างไรก็ชั่วหนักกว่าเดิมเคยมีชีวิตที่ผีใช้ยังไงผีก็จะใช้ มากกว่าเดิมเพราะว่ามันต้องการเอาให้เราตายเพื่อเราจะไม่ต้องกลับมาหาพระเจ้าได้อีกเลยวันนี้เราต้องระวังภัยมืดระวังนะคะเราต้องเชื่อมต่อกับพระเจ้าเราต้องผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราต้องขับผีทุกวันเราต้องจัดการกับศัตรูที่มองไม่เห็นภัยมืดนี่แหละพวกเรามีสิทธิอำนาจก็คือมีพระเยซูเราสามารถขับผีออกได้เราสามารถที่จะปฏิเสธนะคะผีมารซาตานได้ทุกวี่ทุกวันทำไมเราต้องทำแบบนั้นก็ว่าผีมันก็ทำงานทุกวันเราอย่าปล่อยให้มารซาตานวนๆเวียนๆแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นแต่มันฉวยโอกาสตอนที่เราเผลอนี่แหละเราจะต้องแทนที่ผีนั้นด้วยทูตสวรรค์ของพระเจ้าล้อมรอบบ้านเราชีวิตของเราครอบครัวของเราการเดินทางของเราและมีทูตสวรรค์ของพระเจ้าคอยปฏิบัติเราไม่ใช่ผีอยู่ใกล้เราแล้วก็มีพระคำของพระเจ้าที่เราจะเชื่อฟังและทำตามมีพระวิญญาณของพระเจ้าคอยเปิดเผยสำแดงถ้อยคำของพระเจ้าพูดกับเราตรัสกับเราเราต้องแทนที่ความชั่วร้ายที่อยู่ในจิตใจของเราโดยความรักของพระเจ้าโดยที่เรามีพระคำของพระเจ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตพระคำของพระเจ้าจะชำระให้สะอาดและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไม่เชื่อก็ลองดูพระคำของพระเจ้าเนี่ยทำให้มารซาตานเนี่ยขยาดทำให้ใจสะอาดทำให้ชีวิตของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นสิ่งเดียวที่จะต้องกำจัดนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่ยอมให้วิญญาณชั่วผีโสโครกเข้ามาแทรกแซงเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบว่าพงพันธุ์ของเราเคยยุ่งเกี่ยวกับผีตัวไหนยังไงและเราเนี่ยมีนิสัยมีความบาปอะไรบ้างถ้าเราไม่ได้มีพระคำไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เราสามารถที่จะผีเข้ามารบกวนเราได้มันไม่เพียงเกี่ยวกับนิสัยไม่ดีมันเกี่ยวข้องกับมีวิญญาณที่วนๆเวียนๆเราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอเตือนพี่น้องว่าเราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตทำไมเราต้องรักษาความเชื่อทำไมเราต้องรักษาชีวิตของเราที่จะไม่ไปทำบาปทำชั่วเพราะเราไม่ต้องการผีมาอยู่กับเราแต่เราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์พระคำของพระเจ้าพระสิริสง่าราศีของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่จงให้ความคิดของเราเปลี่ยนใหม่เมื่อเราเป็นคริสเตียนเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะหยุดผีได้ด้วยกำลังของเราแต่เราต้องพึ่งพาฤทธิเดชของพระเจ้าอาศัยพระวจนะคำของพระเจ้าเชื่อฟังและทำตามเนื้อหนังมันจะผลักดันให้เราเคลื่อนต่ำแต่พระวิญญาณจะทรงนำเราไปในที่ที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นในโรมบทที่12ข้อ2เราก็ได้ยินบ่อยอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยอะไรดียอดเยี่ยม การดำเนินชีวิตใหม่ก็คือเป็นการที่ให้พระคำของพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเราให้พระเยซูคริสต์สถิตอยู่กับเราไม่ใช่ผีอยู่กับเราหลายคนบอกว่าฟังพระคำแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจก็คือเราไม่ได้สนใจพระเจ้านั่นแหละและเราก็ยังดำเนินชีวิตตามความคิดตามโลกตามผีอยู่เราต้องระมัดระวังนะคะเราสามารถที่จะชนะผีมารซาตานเราสามารถที่จะชนะผีโสโครกนั้นที่จะไม่ให้มันกลับมาอีกโดยเรายึดพระวจนะยึดพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อและถ่อมใจให้พระเจ้าเป็นเจ้านายของเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทุกวันเรื่อยไปและเราก็จะเห็นว่าความเชื่อของเราจะเป็นความเชื่อที่เข้มแข็งไม่อ่อนแอไม่กลัวและไล่ผีทุกวันได้และขนาบขับไล่ผีโสโครกหรือว่าวิญญาณต่างๆที่อยู่ดกดื่นในโลกใบนี้เราบริสุทธิ์ท่ามกลางวิกฤตท่ามกลางความกดดันได้เราชนะผีท่ามกลางโลกแห่งความมืดเพราะว่าพระคำของพระเจ้าที่เรายึดที่เราเชื่อที่เรานำไปประพฤติปฏิบัติจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานิสัยของเราและพระเจ้าจะโปรดปรานเรานะคะขอให้เราที่จะให้ชีวิตของเรากับพระเจ้าและชีวิตของท่านจะเป็นชีวิตที่สะอาดสะอ้านแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่และมารซาตานจะไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้ชีวิตของเราได้บ้านของเรากวาดสะอาดเพื่อพระเจ้าบ้านของเรากวาดสะอาดเพื่อเราจะเป็นคนของพระเจ้าไม่ใช่เป็นคนของผีมารซาตานเราต้องรักษาจุดยืนเราต้องรักษาความเชื่อเราต้องมีสิ่งที่เข้าไปแทนที่เมื่อก่อนมารซาตานเคยอยู่กับเราตอนนี้เรากวาดบ้านสะอาดแล้วเราต้องรักษาความเชื่อของเราและเราต้องให้พระคำของพระเจ้าเข้าไปในชีวิตของเราให้มากๆเพื่ออะไรคะเพื่อชีวิตของเราจะได้รับการชำระให้สะอาดสะอาดและเปลี่ยนแปลงใหม่และไม่ให้ที่หลบซ่อนไม่ให้พื้นที่สีเทากับมารซาตานไม่ให้มันแทรกแซงผ่านเนื้อหนังเราได้เราต้องขอพระโลหิตของพระเจ้าชำระเราเราต้องผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าสัมพันธ์กับพระเจ้าสามัคคีธรรมกับพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราบอกเราเราต้องสนใจใส่ใจและเราก็จะได้รับการปกป้องชีวิตใหม่ของเราก็จะเป็นชีวิตใหม่จริงๆสิ่งสารพัดเก่าๆจะล่วงไปนี่แน่จะกลายเป็นสิ่งใหม่ไม่มีผีตัวไหนมาผูกมัดและจำจองเราได้เราจะไม่ถูกกระทำแต่เราจะเป็นผู้ปกครองร่วมกับพระคริสต์เราจะต่อสู้กับบาปกับมารและเราก็จะมีจุดยืนของเราเราจะเป็นคนให้เกียรติพระคำเราจะเป็นคนเชื่อฟังพระคำเราจะประพฤติตามพระคำเพราะเรารู้ว่าการที่เรามีพระวจนะการที่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์มารซาตานเข้าสิงเราไม่ได้เข้ามาแทรกแซงเราไม่ได้แม้แต่นิดเดียวพอมารซาตานมันมาวนๆเวียนๆนะพอมันเห็นพระคริสต์อยู่ใน ชีวิตของเรา เรามีพระวจนะ เราเป็นเด็กดี เราเป็นคนที่มีการเจิมมีความสว่างมีใจเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้ามีมารซาตานมาผจญกับเราทุกวันนั่นแหละแต่ให้เราต่อสู้พระเจ้าสร้างให้เรามาเป็นคนที่ต่อสู้กับมารซาตานต่อสู้กับบาปต่อสู้กับวิญญาณของโลกเพื่อเราจะเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าบ้านของเราจึงจะสะอาดสะอ้านมารซาตานกลับมามันก็ไม่มีที่หลบซ่อนไม่มีที่ที่ให้มันเข้ามาแทรกแซงได้เพราะเราเป็นของพระเจ้าร่างกายของเรากลายเป็นพระวิหารของพระเจ้าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้านี่คือกฎแทนที่เอเมนเราต้องเป็นคนที่มีความเชื่อที่ใหม่สดกับพระเจ้าไม่ใช่ความเชื่อในอดีตเมื่อก่อนผมเคยฉันเคยวันนี้พระเจ้าต้องการชีวิตปัจจุบันว่าเรามีพระเจ้าอยู่ไหมเราเชื่อฟังพระคำอยู่ไหมเราให้พระวิญญาณเป็นใหญ่อยู่ไหมหรือเราเป็นใหญ่ถ้าเราเป็นใหญ่เมื่อไหร่นั่นแหละบ้านนั้นกวาดสะอาดแล้วก็ไม่มีพระเจ้าที่จะนั่งอยู่บัลลังก์ใจของเรามีแต่ตัวตนของเรามันจะเขี่ยเราทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้มารนะคะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเราต้องยึดพระเจ้าไว้เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อด้วยพระคำของพระเจ้าและเราจะสามารถที่จะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้ในเอเฟซัสบทที่6ข้อ13เราต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดในบทที่6ตั้งแต่ข้อที่10ให้เราเข้มแข็งขึ้นในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระเจ้าแล้วก็เราก็จะต้องใส่ใจสนใจตั้งแต่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้านั่นแหละที่จะเข้ามาในชีวิตของเรามารซาตานก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในบ้านของเราได้เพราะบ้านของเรามีพระเจ้ามีครบชุดด้วยซ้ำไปที่พระเจ้าได้ทรงสวมใส่ให้กับเราเราเป็นทหารของพระคริสต์เอเมนเพราะฉะนั้นก็หนุนจิตชูใจนะคะว่าเราไม่ได้อยู่แบบทั่วๆไปแต่เราต้องมีพระเจ้าเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าเราต้องให้เกียรติพระเจ้าเราต้องเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเราต้องให้พระเจ้าเป็นใหญ่พระเจ้าว่ายังไงว่าอย่างนั้นเพื่อเป็นการปกป้องพื้นที่ไม่ให้เป็นพื้นที่สีเทาไม่ให้เป็นพื้นที่แห่งความมืดที่มารซาตานจะเข้ามาอีกระลอกหนึ่งเพราะฉะนั้นในแผ่นดวงใจของมนุษย์เวลาเราประกาศข่าวประเสริฐใช่ไหมเรามีภาพดวงใจมนุษย์เขาก็จะอธิบายชัดเจนว่าดวงใจของมนุษย์ก่อนเชื่อเชื่อแล้วเป็นยังไงมันจะมีสีอะไรก่อนที่ยังไม่เชื่อก็มืดใจดำเต็มไปด้วยอำนาจแห่งความมืดไงคะแล้วก็มีสิงสาราสัตว์ทุกชนิดอยู่ในดวงใจของเราแต่เมื่อเรากลับใจมีพระคำมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีพระสิริของพระเจ้ามีพระเจ้านั่งอยู่ในบัลลังก์ใจของเราและหลังจากนั้นถ้าเราไม่รักษาความเชื่อบ้านของเราตกแต่งกวาดสะอาดสะอ้านเราไม่รักษาความเชื่อเราไม่รักษาเราไม่ให้พระคำของพระเจ้าเป็นใหญ่แต่เราเอาตัวเองเป็นใหญ่แล้วดำเนินชีวิตแบบโลกเชื่อเถอะเราก็จะกลายเป็นคนที่ไปนั่งในที่ที่พระเจ้า แล้วมารซาตานมันไม่ได้กลัวเรานะคะมันกลัวพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเราต้องให้พระเจ้าเป็นใหญ่ไม่ใช่ใจของเราเป็นใหญ่ไม่ใช่เนื้อหนังของเราเป็นใหญ่ไม่ใช่เราดำเนินชีวิตตามโลกแต่เราจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งวิญญาณทั้งความคิดทั้งจิตใจที่เราจะเป็นของพระคริสต์และถ้าเราไม่มีพระเจ้าอยู่เราอาจจะบอกว่าเราเคยเชื่อเราเคยรับใช้เราเคยร้อนรนตอนนี้ล่ะพระเจ้าต้องการปัจจุบันปัจจุบันของเราเรายังใหม่สดกับพระเจ้าอยู่ไหมความเชื่อของเรายังตื่นเต้นกับพระเจ้าอยู่ไหมเราเชื่อฟังอยู่ไหมเราให้เกียรติพระคำพระเจ้าอยู่ไหมหรือกลายเป็นศาสนาเป็นพิธีรีตองไปแล้วแล้วรู้ไหมว่าวิญญาณพวกนี้มันก็จะกลับมาอีกเหมือนพระคัมภีร์ข้าจะกลับไปยังเรือนของข้าที่ข้าได้ออกมานั้นและเมื่อมาถึงก็เห็นเรือนนั้นว่างกวาดและตกแต่งอย่าให้เป็นเช่นนั้นขอให้พระคริสต์เป็นใหญ่อยู่ในบ้านของเราขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นใหญ่และเราจะปลอดภัยผีโสโครกจะกลับมาไม่ได้เราต้องสำรวจตรวจสอบชีวิตของเราทุกวันนะคะว่าเราเชื่อฟังพระคำไหมพระคำของพระเจ้าจะชำระใจให้สะอาดชำระความคิดเราก็เปลี่ยนทัศนคติมุมมองของเราที่เราจะไม่ดำเนินชีวิตตามความคิดตามโลกแต่เราจะดำเนินชีวิตตามพระคำและเราถึงจะปลอดภัยพระเจ้าว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นทุกระดับมารซาตานรบกวนหมดนะผู้รับใช้ก็ดีมันยิ่งรบกวนคนที่รักพระเจ้าเพื่อมันต้องการโค่นและมันต้องการยึดหัวหาดยึดพื้นที่ต้องการที่จะขยายเต็นท์ขยายอาณาเขตของมัน มันต้องการที่จะเอาคืนเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในระดับไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่บอกว่าเรามีพระเจ้าเราต้องเป็นผู้ที่จะรักษาชีวิตของเราโดยการที่เรายึดพระเจ้าและเชื่อฟังแล้วก็เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าทุกวี่ทุกวันพระคำเท่านั้นที่จะชำระใจของเราชำระวิญญาณของเราเปลี่ยนแปลงเราทุกวันถ้าเรามีพระคำเราก็เชื่อพระคำดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วก็มารซาตานมันจะตัวใหญ่มีระดับขนาดไหนก็แล้วแต่มันจะไม่สามารถแทรกแซงเราได้เราจะไม่หลงหายหลงผิดเราจะไม่ให้มารซาตานมีสิทธิ์มีส่วนในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราต้องระวังการระวังของเราก็คือเชื่อและทำตามพระคำการที่เราให้พระวิญญาณทรงนำแล้วก็เป็นใหญ่ในชีวิตของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็หนุนจิตชูใจนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเชื่อเก่าเราอย่าไปคิดว่าโอ้ฉันเชื่อมานานแล้วฉันไม่หลงหายแน่ๆไม่มีวันหลงหายจะดูว่าเราทำตามพระคำได้มากแค่ไหนนี่แหละถ้าเราเป็นคนที่ให้เกียรติพระคำเชื่อฟังพระคำแล้วก็มีชีวิตที่สะอาดสะอ้านเราก็จะรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราการเจิมจะไหล ฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานพระสิริของพระเจ้าจะปกป้องท่านไว้เอเมนเพราะฉะนั้นนี่คือกฎแทนที่นี่คือเป็นการชำระบ้านอยู่ตลอดเวลานี่คือเป็นการชำระชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ให้ผีเข้าบ้านเราไม่ให้ซาตานเข้าบ้านเราไม่ให้ผีโสโครกเข้าบ้านเราเราต้องมีพระคำเราต้องมีพระวิญญาณเราต้องเชื่อและทำตามพระวจนะและเราน่ะจะกลายเป็นบ้านที่สะอาดนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราที่เราจะระมัดระวังชีวิตไม่เพียงแต่เราบอกว่าเราเคยเชื่อแต่ทุกวันนี้เราต้องตระหนักว่าเรามีพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเราจริงๆไหมหรือมีแต่วิญญาณของโลกมีแต่ผีโสโครกวันนี้ขอพระเจ้าชำระเราชำระข้าพระองค์ชำระพี่น้องชายหญิงทุกท่านให้เราเป็นบ้านที่สะอาดแล้วก็มีพระคริสต์นั่งอยู่ในบัลลังก์ใจของเราเพื่อผีมารซาตานจะไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านเราได้เราปฏิเสธผีโสโครกเราปฏิเสธวิญญาณชั่วที่ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ในชีวิตของเรา ในลูกของเราในครอบครัวของเราในพี่น้องชายหญิงของเราขอปกป้องเขาไว้ล้อมรอบเราด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ใจของเรามีพระคำชำระให้พระโลหิตของพระเจ้าชำระชีวิตของเราตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เมนเจ้าอวยพรอาเมน อวยพรทุกท่านนะครับ
พรค่ะ
เมนพระเจ้าอวยพรท่านทุก
จากชิโล
ท่านอาจารย์คนนะคะ
คน นะคะ
อวยพร
รับเสริม
นะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
เสริมกำลัง
พี่น้องชิโลที่รักทุกท่าน
สวัสดี
พระเจ้าอวยพรนะคะเช้าวัน